เปิดชีวิตเชลยศึกชาวดัตช์ในไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สภาพเลวร้ายเหมือนช่วงสงครามหรือไม่ สงครามโลกครั้งที่สองในไทยมีเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรหลายหมื่นคน อาทิเชลยศึกชาวออสเตรเลีย เชลยศึกชาวอังกฤษ เชลยศึกชาวดัตช์และอื่นๆ ที่กองทัพญี่ปุ่นควบคุมตัวไปใช้แรงงานหนัก เช่นการสร้างทางรถไฟสายมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรี สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเข้าขั้นเลวร้าย ขาดการดูแลเรื่องอาหารการกินและสุขอนามัย รวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่รุมเร้า จนชีวิตปลิดปลิวราวใบไม้ร่วง หลังญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2488 ชีวิตของบรรดาเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะเชลยศึกชาวดัตช์ซึ่งอยู่ในไทยนับพันคนเป็นอย่างไร คุณเทพ บุญตานนท์เล่าไว้ใน ชีวิตเชลยศึก หยดเลือดและหยาดน้ำตาในค่ายกักกันไทยหลังสงครามมหาเอเชียบูรพา ว่า เชลยศึกชาวดัตช์แม้มีจำนวนไม่มากเท่าชาวออสเตรเลียและชาวอังกฤษ แต่ไทยเองก็ไม่สามารถนิ่งดูดายได้ ส่วนหนึ่งเพราะรัฐบาลไทยมีส่วนรู้เห็นกับการใช้แรงงานเชลยศึกอย่างหนักของกองทัพญี่ปุ่น ดังนั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดไทยจึงต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตร ด้วยการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้เชลยศึกได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อลดทอนความเดือดดาลของชาติสัมพันธมิตรที่มีต่อไทย แม้ขณะนั้นสภาวะเศรษฐกิจของไทยจะยังไม่ฟื้นก็ตามที ส่วนใหญ่เชลยศึกชาวดัตช์อยู่ที่ค่ายกักกันในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดกาญจนบุรี แต่ก็มีกระจัดกระจายไปในหลายจังหวัด เช่น ปราจีนบุรี สระบุรี อุบลราชธานี และอื่นๆ ซึ่งรัฐบาลไทยต้องการดูแลเชลยศึกเหล่านี้ให้มีความเป็นอยู่ดีสุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเป็นประเด็นที่รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ใช้ต่อรองกับไทยในการลงนามสนธิสัญญาสันติภาพและฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐบาล คุณเทพเล่าว่าการดูแลเชลยศึกชาวดัตช์หลังสงคราม รัฐบาลไทยได้ตกลงกับฝ่ายสัมพันธมิตรว่า งบประมาณในการดูแลนั้นองค์การส่งกลับเชลยสงครามและผู้ถูกกักขัง จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบระหว่างรอการส่งกลับ แต่ท้ายสุดเชลยศึกชาวดัตช์ก็มักขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย เพราะติดต่อได้สะดวกกว่า ในการดูแลเชลยศึกเจ้าหน้าที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งเข้ามาประจำการในไทย จะทำหน้าที่ควบคุมและดูแลเชลยศึกของตนเอง ส่วนไทยจะเป็นฝ่ายจัดหาสิ่งของและอาหารตามความประสงค์ของเนเธอร์แลนด์ โดยให้ฝ่ายไทยจ่ายเงินไปก่อนแล้วเนเธอร์แลนด์จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ไทยอีกต่อหนึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของเชลยศึกชาวดัตช์ในไทยค่อนข้างหลากหลาย เชลยศึกในเขตพระนครทั้งนายทหารและชั้นประทวนได้รับประทานอาหารในโรงแรมชั้นนำ อย่างโรงแรมโอเรียนเต็ล โรงแรมโทรคาเดโร โรงแรมไทยแลนด์ แต่ในพื้นที่ต่างจังหวัด เช่นค่ายเชลยศึกที่อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีเชลยศึกชาวดัตช์ราว 300 คนกลับขาดแคลนอาหารและเวชภัณฑ์จนนายทหารดัตช์ที่เป็นหัวหน้าเชลยศึก ต้องขอความช่วยเหลือไปยังนายอำเภอ ให้จัดหาอาหารและยารักษาโรคมาให้ คุณเทพขยายความอีกว่าปัญหานี้ยังเกิดขึ้นในค่ายที่มีเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรอยู่รวมกันจำนวนมาก เช่นค่ายที่จังหวัดสระบุรีรวมทั้งอีกหลายจังหวัดรัฐบาลไทยจึงต้องติดต่อกับพ่อค้าในจังหวัดต่างๆที่มีค่ายเชลยศึกตั้งอยู่ให้จัดหาสินค้าตามปริมาณที่รัฐบาลกำหนดด้วยการประมูล ค่ายไหนะมีขนาดใหญ่มากเช่นค่ายที่จังหวัดนครปฐมค่ายที่จังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีพ่อค้าหลายรายได้งานประมูล สินค้าที่จัดหาให้เชลยศึกส่วนใหญ่เป็นอาหารสดและเครื่องปรุง เช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ผักผลไม้เกลือน้ำตาลน้ำมันพืชเพื่อให้เชลยประกอบอาหารรับประทานกันเอง โดยตกลงงบค่าอาหารเชลยศึกวันละ1บาท50 สตางค์ต่อคนเท่ากับงบอาหารของเชลยศึกชาวญี่ปุ่น เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามทหารญี่ปุ่นในไทยจึงมีสถานะเป็นเชลยศึก นอกจากอาหารเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรยังได้รับเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวันอีกด้วย ทั้งโต๊ะกินข้าวถ้วยแก้วช้อนส้อมมีดเหยือกน้ำกาน้ำชาและที่วางขนมมุ้งและอื่นๆ หรือหากต้องการอะไรเป็นพิเศษอย่างเมื่อครั้งเชลยศึกในจังหวัดนครนายก ขอให้จัดหาเครื่องกีฬาและสิ่งของดมาการ อย่างลูกฟุตบอลอุปกรณ์เล่นปิงปองหีบเพลงและแผ่นเสียงรัฐบาลไทยก็ต้องจัดหาให้ อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ไทยต้องนำไปรักษาเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ตามคำเรียกร้องของกาชาดสากลทำให้เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ไทยมีอยู่จำกัดต้องลดน้อยลงไปอีก แต่ก็ถือเป็นความจำเป็นที่ไทยต้องดูแล ชีวิตเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรเช่นเชลยศึกชาวดัตช์หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดจึงสะดวกสบายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าช่วงสงคราม ที่ต้องอยู่ใต้การปกครองของกองทัพญี่ปุ่น